สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน AVJ นะคะ มาอีกแล้วค่ะ แอดเพนคนเดิม วันนี้ก็มาเล่าเรื่องลูกชายเหมือนเดิมนะคะ หนุ่มน้อยภูธรเตรียมตัวเข้ากรุงนะคะ ดีใจรอบสองนะคะ จัดเสื้อผ้า checklist ใหญ่เลย เตรียมเตรียมเตรียม เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ หลังจากคลิปที่แล้วก็คือเตรียมแล้วหนึ่งรอบก็คือไปคาดว่าจะได้เดินทางวันที่ 8 เตรียมตัวตั้งแต่วันที่ 2 3 สุดท้ายก็มีการแจ้งว่าเลื่อนไปเป็นจะเรียนออนไลน์จนถึง 14 นะคะ วันนี้ก็เป็นอีกวันนะคะ ที่เขาเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวอ้าวในนั้นมีสิ่งดีนะคะ พับผ้าเก่งซะด้วยนะคะอ้าวพับ อันนี้มีโชว์นะคะ มีโชว์ เดี๋ยวจะโชว์วิธีการพับสเต็ปการพับถุงเท้าก่อน มาไม่ทันเขาพับจนจะเสร็จแล้วเลยไม่ได้พับเสื้อผ้า <laughs> อ้าวเดี๋ยวจะโชว์ถุงเท้าหน่อย ดูให้ดีนะคะ ใจเย็นนะคะ ใจเย็น นี่คือเจมส์นะคะ เจมส์นักกีฬาบาสเกตบอล มุ่งหน้าเข้าสู่มหาลัยครั้งแรก แต่เป็นการเตรียมตัวครั้งที่สองแล้วนะคะ ที่พูดว่าครั้งที่สองนี่ก็คือพับผ้าเสร็จอะไรเสร็จนะคะ เตรียมตัวเดินทางประมาณวันนี้ตี 3 ตี 3ของวันที่ 14คาดว่าจะเข้าหอ 15 นะคะ พับถุงเท้าก่อนโชว์สเต็ปถุงเท้า ง่ายๆ สไตล์เขาแหละ ถ้าเรื่องพับเสื้อผ้าเขาพับสวยนะ เป็นระเบียบ โอเคเนาะ เตรียมตัวให้พร้อม สักพักแม่ก็ไปซื้อของขวัญของฝากผู้ใหญ่หน่อย เดี๋ยวจะพาไปขอพรโค้ชหน่อย สักพักโทรไปบอกไลน์ไปบอกแม่ว่า มหาลัยเลื่อนอีกแล้วแม่ ไปจนถึง 31 มกราคม โอ้ยรออีกแล้วนะคะพับผ้าเสร็จเข้ากระเป๋าเรียบร้อย โอเคนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตใหม่อีกทีนะคะ ก็คงจะต้องรอจนถึง 31 นะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกครั้งนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรอีกหรือเปล่านะคะ หลังจากพับผ้าเสร็จใส่กระเป๋าแน่นเอียดนะคะ สุดท้ายก็คงต้องเก็บออกอีกตามเคยนะคะโอเคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ติดตามคลิปย้อนหลังให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ